สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นอกจากอัปเดตครั้งก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตรงกลางเห็นไหมผลไม้อะไรขึ้นมาแล้วนะ เราก็ใส่ได้นะครับ จริงๆเนี่ยผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับคือเจ้าตรงกลางเนี่ย คือเรียกได้ว่าใส่ได้เป็นหมื่นแต้มเลยนะ <laughs> รอบก่อนเก็บได้ 3,000 แต้ม โอ้พี่มันยากมากอะ่ะ แล้วคือแบบไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้นะเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ถ้าข้อมูลแบบ original มาแล้วทาง Grow a Garden หรือว่าคุณเจนเดอร์เนี่ยบอกแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาบอกกันเนาะในคลิปหน้าๆแต่ว่าคลิปนี้คือตอนนี้เนี่ยที่ผมไปหามานะหมื่นกว่าแต้มถึงจะได้เนี่ย <laughs> แล้วมีโอกาสไม่ได้ด้วยนะ โอ้โห มันจะยากอะไรขนาดนั้น อันนี้ไม่การันตีแล้วกันนะครับ ก็คือยังไม่ชัดเจนนะครับก็คือยังไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้นนะครับ คุณเจนโดไม่ได้บอกมานั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ topic นะครับ เพราะว่านอกจากอัปเดตครั้งก่อนเนี่ยเขายังมี mutation ใหม่อีกนะครับ ซึ่งแน่นอน <laughs> ผมอยากจะโชว์มากทุกคนดู Rainbow Celestial Moonlit Windstruck Pollinate Burn Zombie Bot Lit Chocolate Disco และนี่ครับ <laughs> Alien Light ดวงอะไรจะดีขนาดนี้ <laughs> ดวงดีมากครับ โอ้ แล้วคือนอกจากเจ้า ที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะ ที่ยังไม่ติดนะครับ ก็จะมีสถานะแป๊บหนึ่งนะนี่นี่นี่นกแก้วนะแป๊บแป๊บแป๊บดิสโก้ติดแล้วนี่นี่นี่ Windstruck ก็ติดแล้ว มี Pollinate มี Burn มีซอมบี้ขาดเจ้า Horny Gases กับอีกอันหนึ่งก็คือเจ้าสถานะนกแก้วนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ Twisted ก็คือตอนพายุมาแล้วก็ฤดูร้อนร้อนมากๆนะครับอ๋อใช่ Sunshine ครับ สถานะ Sunshine ที่มาจาก Heat Wave นะครับอ่ะขาดอีกไม่กี่อย่างแต่ว่าวันนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่น่าจะติดนะครับ เพราะว่าเจ้า Twisted หรือว่าเจ้า Sunshine เนี่ยก็คือต้องรออีเวนต์นะครับ สิ่งที่ผมทำได้ก็คือเอานกแก้วนะครับ ที่ผมสุ่มมา <laughs> สุ่มมาได้ตั้ง 3 ตัวนะครับ เอามาใส่ให้น้องแล้วก็ต่างๆนานานะ ซึ่งตัวนี้ 80 กว่ากิโลก็คือผมคิดว่าผมต้องหาผลไม้ใหม่ครับ ถึงเจ้าตัวนี้จะติดเยอะก็จริง แต่ว่าอ่ะแจกได้อยู่นะครับ แจกทุกสถานะได้อยู่ แต่ว่านู่นครับ <laughs> อีกร้านหนึ่งกำลังพยายามวิจัยอยู่นะ ผลใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็โอเคก็โอเคนะครับก็ไม่ได้แย่แต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวทุกสถานะเนี่ยผม AFK ไปเรียบร้อยนะ ตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้วนะครับประมาณ 8 ชั่วโมง ดูหน่อยซิว่าสวนเราเนี่ยมีติดอะไรบ้างแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Galactic อันนี้หายากมากๆ ผมมีด้วยเหรอ อ๋ออันนี้คือ FC ให้มาครับ ส่วนนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> Galactic แบบ candy ครับแต่ว่าไม่ติด rainbow ไม่ติด golden นะอันนี้ก็ Galactic นะครับ นี่มีถั่วด้วยนะที่ผมหามา นี่คือถั่ว Galactic ครับทุกคน นี่ Galactic นะครับ ลักษณะของเขานะ นี่นี่นี่อันนี้ชัดเจน เขาจะมีแบบแป๊ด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 เป็นสายฟ้าฟาดแบบนี้นะครับ เท่มากๆนะครับ ผมชอบมาก ซึ่งไอ้เจ้า Galactic เนี่ย ถามว่าเขาจะคูณเท่าไหร่ใช่ไหมโอเค เอเลี่ยนเนี่ยเจอแล้วนะครับ คูณ 100 เท่านะครับ ส่วนเจ้า Galactic เนี่ยก็คือคูณ 120 เลยนะ <laughs> คูณโหดกว่าอีกดาวเบาโอ้โหไม่ต้องพูดถึงอันนี้หายากมากนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาตามล่านะครับหาทุก mutation ใหม่นะครับที่มาในอัปเดตนี้นะครับซึ่งอย่างแรกนะครับ Windstruck เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Galactic กับเจ้าเอเลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะซึ่งผมเนี่ยเจ้าผลอันใหญ่ๆที่ผมบอกนะครับที่เมื่อกี้นะครับติดหมดแล้วนะครับแล้วก็มี Galactic ด้วยนะ <laughs> คือผมยังไม่ได้เช็คราคานะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คพร้อมกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรานี่นะนี่ไงเจอแล้ว Windstruck เย้เดี๋ยวเรามาหาก่อนนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงบ้างอันนี้คือ Windstruck นะครับยังไม่เห็นนะครับ Windstruck ไม่มีรู้สึกว่าจะไม่มีหรือว่าลมเบาๆตรงนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเขาอาจจะมีแบบลมเบาๆนะครับเพราะว่าสวนของผมเนี่ยก็คือติดแบบมันติดด้วยกันเยอะนะครับ Windstruck เดี่ยวๆหาไม่เจอเลยนะครับ เป็นลมเล็กๆลมเล็กๆนะครับ mutation อันที่2ครับ Twisted โอ้ <laughs> Twisted ผมจะมีไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากTwisted ไม่มีเลยนะครับส่วนผมคือไม่ได้เก็บมางั้นติดบ้างไหมคืนที่แล้ว8ชั่วโมงอย่าบอกนะไม่ติดเลย <laughs> ไม่ใช่เล่นๆนะครับ Twisted โอ้โหไม่มีเลยหรอ <laughs> ไม่มีนะครับ Twisted แสดงว่าหาแบบยากมากๆนะครับเท่าที่ผมดูมานะครับเขาก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเป็นพิเศษนะเห็นไหมอันนี้ไม่มีนะครับก็เหมือนกับเจ้าเมื่อกี้นะเจ้าลมเมื่อกี้นะครับอ่ะ mutation ต่อไปคือ Sunshine โอ้โห <laughs> อันนี้มาบ้างหรือเปล่าเนี่ย Sunshine เพราะปกติเนี่ยเขาจะใช้เจ้าเขาเรียกว่าเป็นสายล่อ Sunshine แล้วกัน <gasps> นี่ไงทุกคน <laughs> โอ้ Dragon Pepper ด้วยที่ติดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เรียบร้อย <laughs> ปกติมันจะยากมากนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเอาสายล่อ Sunshine มานะครับเอามาแทนเจ้าสายล่อฟ้านะครับนี่เลยนะครับอยากให้ตรงไหนเป็น Sunshine แบบนี้นะครับก็เอาไปติดกับผลไม้นั้นเนาะ ลักษณะไม่มีอีกแล้วหรือว่ามีแต่ว่าอยู่ในน้ำแข็ง ไม่มีอะไรแปลกๆนะครับนี่คือ Sunshine เนาะโอเค Sunshine คูณ85นะครับถือว่าเยอะมากๆนะ ถือว่าโหดมากๆนะครับผลไม้น่าจะไปไกลกว่าเดิมเยอะเลยนะครับตอนนี้แล้วก็นอกจาก Sunshine นะครับยังมี mutation นกแก้วแล้วก็ Sunshine บวกนกแก้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็อีก2 mutation ลับนะครับที่ในอัปเดตก็ไม่บอกนะครับว่าเป็นอะไรด้วยนะอันแรกเลยนะครับเจ้าเอเลี่ยนนะครับเอเลี่ยนหาง่ายกว่า Galactic นั่นเองนะครับเอเลี่ยน นี่เลยแล้วก็นี่เลยครับผม <laughs> ไอ้นี่คือติดทุกสถานะแป๊บหนึ่งนะใช่ไหมอ้าวไม่ให้ดูด้วยโอ้โห <laughs> มันสามารถเช็คได้นะอ่ะและคุณกินหน่อย และคุณดูหน่อยสิติด Celestial อันนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าปกติต้องมีติด rainbow ด้วยอันไหนเอ่ย Zombie Chocolate Disco เอเลี่ยนนี่ไง <laughs> อันนี้คือ rainbow ครับทุกคนก็คือมาจากอ้าวสวนน้องกาม่าอ้าวอ๋อสวนน้องกาม่าอยู่นี่นี่เลยเจ้าอันใหญ่อันนี้นะครับที่ปกติเป็นล้านล้านอยู่แล้วนะ อันนี้คือติดเอเลี่ยนเข้ามาครับผม อ่ะมาหน่อยสิเอเลี่ยนแล้วก็มี Galactic ด้วยอ่ะชักขึ้นมาเลยดีกว่านะจ๊ะอันนี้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 อ่ะเดี๋ยวเราเช็ค Galactic ก่อนแล้วกัน Galactic แพงมากๆ120เท่า โอ้โหเท่าไหร่อ่ะ 1,000 ล้านใช่ไหมเมื่อกี้เพราะว่าไม่ติด rainbow นะถึงไฮไลท์เราแล้วครับ <laughs> ถึงไฮไลท์ที่แบบผมโชคดีมากเลยนะที่ติดเอเลี่ยนเอาไว้แจกนะครับ ดูหน่อยสิ โอ้ ไป2 ล้านล้านเลยครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวโอ้พายุมาพอดีโอ้วัดโอ้ โอ้โหฟาร์มทิ้งทั้งคืนนะครับไม่มานี่ไงมาแล้ว อ๋อติด Twisted แล้วอ๋อ ก็คือต้องให้พายุมาโดนโอ้มาแล้วครับ นี่คือ Twisted บวกกับ Windstruck นะครับ โอ้โหนี่เขาเรียกว่า2 mutation นะครับนี่อันนี้คือ Windstruck หรือเปล่าเนี่ยไอ้ลมๆแบบนี้นี่ไม่มีลักษณะลมนะครับส่วน Twisted <laughs> ไม่มีนะไม่มีออร่าอะไรเลยโอ้นี่ติด Sunshine <laughs> โอ้โห Sunshine Twisted ครับอันนี้ Sunshine เป็นยังไงบ้าง ไอ้นี้ Twisted ครับไอแรงลมแบบนี้นะครับแสดงว่าเป็นของ Twisted นะครับส่วน Sunshine คืออะไรเนี่ยไม่มี <laughs> Sunshine อยู่ไหนเฮ้ย mutation ยากหายากที่สุดเลยนะแบบที่แบบมัน spawn มาเองนะที่ไม่ใช่แอดมินนะครับ Sunshine ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> เป็นแสงหน่อยก็ได้นะ sunshine ร้อนๆอะไรเงี้ยประมาณนี้โอเคครบแล้วเนาะเหลือแค่นกแก้วนะครับอย่างเดียวนกแก้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะนกแก้วใช่ไหม หานกแก้วเจอเอเลี่ยนครับอันนี้โอ้มี Molten ด้วยนะอันนี้ Molten นะอันนี้ติดเยอะมากๆติด Twisted ติด Celestial Moonlit โอ้โห Molten Disco มาหมดครับอันนี้ เดี๋ยวนกแก้วนะครับชื่อว่าVerdant นะครับเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าละกันเพราะว่าเจ้า Verdant เนี่ยสามารถ combo กับเจ้า Sunshine ได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับถ้า Sunshine รวมกับ Verdant โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับให้ดูนะครับแล้วก็ราคา2ล้านล้านแล้วนะ <laughs> ผลไม้เราสุดยอดเดี๋ยวว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็น่าจะขึ้นแบบ8ล้านล้าน6ล้านล้านได้อยู่นะ ต้องหาอันใหญ่วันนี้โอเคไม่เป็นไรเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ